สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ บำรุงน้อยหน่าหน่อยเซ น้อยหน่าหน้าบ้าน ที่เราตัดแต่งกิ่งไปเนี่ยจนกุดเลยเนี่ยให้เขาแตกใหม่เพราะว่าเขามีอาการแบบโทรมๆไง ฮะ นี่แตกยอดมาใหม่สวยงามนะทีนี้เรา ไปเอาน้ำหมักเศษอาหารมาเทไว้ตอนแรกก็ว่าจะไม่อัดคลิปนะ อืม กะว่าจะเออบำรุงต้นน้อยหน่า เทเทเทแล้วก็เตรียมน้ำสายยางมา จะเอามารดราดให้ น้ำหมักเศษอาหารซึมลงไปอันนี้เป็นเป็นน้ำหมักเศษอาหารที่ลงถังใหม่นะจ๊ะ ลงถังใหม่ๆนะฟังดีๆไม่ใช่น้ำหมักเศษอาหารที่อยู่ในถังที่แบบหมักนานๆนะถ้ามาเทแบบนี้ไม่ได้นะต้นไม้เขารากเลิก จะได้รับ กรดของน้ำหมักเศษอาหาร คือคือแย่เลยอ่ะเขาจะแย่เลยเขา เขาได้รับกรดมากเกินไป รากเลิกนี่ รับไม่ไหวอันนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหารที่อยู่ในถังหมักที่เพิ่งลงใหม่ๆเราก็เอาอันนี้คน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 ในถังใช่ป่ะคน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 เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ผสมกันมาเยอะๆ เห็นไหม เศษอาหารของเราที่กินไม่หมดก็เอามาใส่ถังหมัก เนี่ยแล้วก็ตักมาเลยแล้วก็ราดมันตักมาถังหนึ่งเลยเนี่ยแล้วก็ ราดไว้สองมุม เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ โอ้ยเหนื่อยตั้งแต่เช้าเหนื่อยโอ้ยแบบอัดคลิปแล้วก็เก็บกวาดใบมงใบไม้ เหนื่อยยังมีความสุข ถ้าเธอเหนื่อยนักหยุดพักเสียก่อนล้มตัวลงนอนแนบตักฉันนี้จะหนาวจะร้อนจะคอยพัดวี หลับฝันถึงสิ่งดีหลีกหนีสิ่งเลว <laughs> ยังมีแรงร้องนะจ๊ะ อืมมาแบบสั้นๆนะไม่ต้องเอายาวๆอ่า สำหรับคนที่ชอบกินอะไร ก็ไปซื้อมาแล้วก็เอามากิน แล้ว น้อยหน่าเนี่ยอันนี้อันนี้เพาะจากเมล็ดเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไรเพราะกินแล้วก็เอามาหมกหมกหมักหมักเอามาหวานหวานโรยๆขึ้นมาเต็มไปหมดละหม่องเนี่ย แล้วเราก็ถอนออกเหลือแค่นี้สองต้นนี่แหละ ใครชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ใบน้อยหน่าเขาสามารถเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้หลายคนไม่รู้หลายคนรู้แล้ว คนที่รักการปลูกเหมือนพวกเราพวกเกษตรอินทรีย์เขาจะรู้ดีว่า ใบน้อยหน่าเนี่ยเขาเอาไปหมักเหา ฮะ เหาเต็มหัวเนี่ยตำตำใบน้อยหนาเนี่ย ผสมกับเหล้าขาวแล้วหมักหัวไว้เหาตายหมดหัวแล้วแมลงมันจะไปเหลืออะไรจ๊ะ เพราะฉะนั้นเขามีงานวิจัย เกี่ยวกับสารพิษที่อยู่ในใบน้อยหนาซึ่งสามารถช่วยกำจัดแมลงได้ฆ่าแมลงได้ ไปศึกษาหาความรู้จากกรมวิชาการเกษตร นั่นแหละเขามีงานวิจัยเขามีห้องแลบเพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลที่เป๊ะๆเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> บ่นอีกแล้ว เออแต่แต่มันมีความสุขดีนะ เหมือนจะติดดอก พยายามคือถ้าเกิดเขาสูงมาหน่อยนึงก็ตัดเขาก่อน ตัดแต่งให้เขาเตี้ยๆไปก่อนได้เพราะว่าอะไรเปล่า คือเป็นไม้ผลที่เราอยู่หน้าบ้าน เราไม่ได้ต้องการเอาร่มเงาเท่าไหร่ เราต้องการกินผลเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดให้เขาเตี้ยๆจะได้เก็บผลง่ายๆใครที่อยากจะรู้ว่า เอ่อ น้อยนา กี่ปีถึงจะได้กิน มันก็แล้วแต่กิ่งตอนกับเพาะเมล็ดนะ ถ้าเพาะเมล็ดเนี่ยบำรุงดีๆก็เขาโตเร็วนะน้อยหนาเนี่ย สองปีก็น่าจะได้กินอ่ะสองปี ถ้าไม่ได้ไปตัดแต่งเขาอะไรเนี่ย สามปีอ่ะ ใช่เปล่า ถ้าเป็นพวกตอนกิ่งมันก็จะเร็วขึ้น ก็ไปศึกษาหาความรู้ดูนะจ๊ะทุกคน เออ เหนื่อย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา <laughs> เป็นงามคักนะหมู่บ้านเรา สดชื่น อืม อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยทุกช่องให้ความรู้นะ มือใหม่หัดปลูกต้องไปกดติดตาม แล้วก็หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เข้าใจใช่ไหม วันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วยซะงั้น เออวันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงานอะไรแบบนี้ ป๊าป๊าโบกมือหน่อย เฮ้นี่
Good morning Wednesday.
ฮะ ชีวิตในวัยเกษียณของป๊าป๊าเรา หลายคนก็มี ชีวิตในวัยเกษียณที่มีความสุข แต่หลายคนก็ เกษียณไปแล้วไม่มีตังอะไรเงี้ย มันก็อยู่ยากอยู่ลำบากหน่อย เพราะฉะนั้น ยังไงก็ต้องหารายได้เนาะ ต้องมีรายได้อะ ต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอีก ไปละเด้อ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ